สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการแกะกล่องรัฐธรรมนูญใหม่นะครับจากนี้เป็นต้นไปทุกวันเราจะพบกันหลังเคารพธงชาติ แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกานะครับและทันทีที่พวกเราประชาชนเห็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับเบื้องต้นนะครับพาดหัวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงเรื่องนี้เจตนารมณ์ของคนร่างเป็นยังไงฮะอาจารย์นรชิตครับ
ก็เป็น ความวัตถุประสงค์
ฮะ
และก็หน้าที่ประการแรกของเราเลย
ครับ
นะครับประชาชนไทยประเทศไทยเนี่ยประสบกับปัญหานี้มานาน
ครับ
นะครับ ตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย
ฮะ
สองพัน สิบสี่เนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย ดับเบิลยู อี เอฟ ก็ทำก็บอกว่าเราคะแนนคอร์รัปชันต่ำมากแต่ผมไม่ได้อยากไปมุ่งต่างประเทศคนไทยเองไม่ว่าจะมีการสำรวจมีโพลต่างๆถามว่าปัญหาสำคัญคืออะไร
ครับ ฮะ ครับ
เรื่องโกง
ฮะ
ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง
ครับ ครับครับแต่
นะครับอยากให้แก้
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอันดับเราดีขึ้นแต่ว่าเรื่องของคะแนนเราเท่าเดิมมันชี้เห็นอะไรฮะอาจารย์ครับ
ก็ชี้ให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญของ
ครับ
โลก จุดใหญ่ของเราคือเราต้องทำคะแนนให้เราดีขึ้น
ฮะ ครับ
ส่วนคนอื่นเขาจะคะแนนตกลงก็เรื่องของเขา
ฮะ
นะครับแต่อันนี้เราต้องการแก้ให้การเมืองดีขึ้น
ครับ
นะครับ อันนี้เราถึงเน้นเรื่องปราบโกง
ดูในร่างแล้วเนี่ยเหมือนจะขุดรากถอนโคนกันเลยถ้าประวัติไม่ดีหรือว่ามีประวัติการโกงมาเนี่ยเข้าสู่ระบบการเมืองไม่ได้แล้ว
ก็คือทั้งเข้าไม่ได้
ฮะ
เพราะว่าคุณสมบัติข้อห้าม
ครับ
มากขึ้นนะครับเทียบกันง่ายๆกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเด็กนักเรียนนักศึกษา
อืม ครับ
โกงข้อสอบนี่ท่านไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัยเลย
อืม
และนี่ท่านกำลังจะเอาผู้จะมาปกครองผู้จะออกกฎหมาย
ฮะ
นะครับถัดไปถ้าท่านทำหน้าที่อยู่แล้วไปโกงทุจริต
ครับ
นะครับแปลเงินของรัฐไปเข้าสู่ตัวเองและพวกพ้อง
ครับ
ประชาชนก็ต้องการให้ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนั่นคือสิ่งที่เราทำ
แล้ว แล้วถ้าจับได้ว่าทั้งครม.เนี่ย โกงเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงฮะสำหรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
คำคำว่าโกงในเซนส์ของเรานะฮะก็คือว่าเอาเงินของรัฐเนี่ยไปใช้ทางที่ถูกแปรยตินะครับก็คือ
ครับ
เรากำหนดแล้วว่าเงินงบประมาณเนี่ยต้องไปทำอย่างนู้นอย่างนี้แต่คุณมาเปลี่ยนคุณไปแปรยติให้พวกคุณและพวกพ้อง
ฮะ ครับ
ถ้ารัฐมนตรีคนไหนทำท่านก็หลุดถ้าครม.ทำทั้งคณะแล้วรู้เห็นเป็นใจกันก็หลุดข้าราชการประจำ
อืม อืม
ที่ไปเกี่ยวข้องด้วยและไม่ได้คัดค้าน และยังมีอายุความ ยี่สิบ ปี
โอ้โห
ที่รัฐจะเรียกเงินคืน
อ้าวฉะนั้นก็ใครอยากเข้าสู่ระบบการเมืองต้องไม่โกงนะเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ปราบโกงแน่นอนเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่สิทธิเสรีภาพของเขาหายไปไหนหรือยังไงนะอาจารย์นะ
ยินดีครับ
บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสา
ชีวิตไม่จีรัง แต่แผ่นดินต้องยั่งยืน อยากเห็นเธอฟื้นคืนและสดใส ถ้าตัวฉันเองยังหายใจ จะยากเย็นแค่ไหนก็ไม่ท้อ แต่มีเพียงสองมือกับหนึ่งลมหายใจ พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล เพื่อประเทศไทยของทุกคน
สวัสดีครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้พบกับผมสมโภช ตรักษาครับวันนี้มาพร้อมกับข่าวดีของประเทศไทยและคนไทยในโอกาสได้รับเกียรติจัดประชุมเวทีนานาชาติเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินนะครับระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษชัยสิทธิ์ตราชูธรรมประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและ คุณศิรินทร์พันธ์เกษมนะครับรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับสวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องถามทางท่านประธานคตงก่อนนะครับว่าโอกาสที่มาที่ไปของการจัดประชุมเวทีนานาชาติสองเวทีสำคัญคืออะไรและที่มาที่ไปนั้นเราได้รับเกียรตินี้ได้อย่างไรครับ
ครับ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเห็นความสำคัญ
ครับ
ของความร่วมมือระหว่างประเทศ ทางด้านการตรวจเงินแผ่นดิน เพราะความร่วมมือระหว่างประเทศทางด้านการตรวจแผ่นดินเนี่ย
ครับ
จะช่วยให้บุคลากรของสตงเนี่ยมีความรู้ประสบการณ์เทคโนโลยี และนวัตกรรมในการตรวจเงินแผ่นดินเพิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่งจะทำให้การตรวจเงินแผ่นดิน มีประสิทธิภาพสูงสุด
นี่เป็นที่มาของความร่วมมือเวทีนานาชาติ
ครับ จาก การที่เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สตงไทยนะครับจึงเข้าเป็นสมาชิกองค์กรตรวจสอบสูงสุดนานาชาติ
หกสิบปีมาแล้ว
ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ประเทศไทยครบรอบ หกสิบ ปีของการเป็นสมาชิกสตงโลกนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สตงไทยก็ได้เข้าเป็นสมาชิกองค์กรตรวจสอบสูงสุด
ครับ
แห่งเอเชียหรือหรือสตง เอเชีย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ สี่สิบเจ็ด ประเทศ
ครับ
ครับเป็นปีที่ สามสิบเจ็ด แล้วครับที่ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกสตงเอเชีย ในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ ประเทศไทยได้ร่วมกับประเทศใน อาเซียน
ครับ
อีกเก้าประเทศ ก่อตั้ง องค์กรตรวจสอบสูงสุดแห่ง อาเซียน หรือสตงอาเซียน
เรียกได้ว่าในรอบร้อยปีของประเทศไทย หกสิบ ปีเราเป็นสมาชิกของสตงโลกสตงเอเชียและที่สำคัญสตงอาเซียนด้วย
ครับ
ครับ
ซึ่งการเป็นสมาชิก องค์กรสถาบันตรวจสอบสูงสุด
ครับ
ระหว่างประเทศทั้งสามองค์กรนี้ ประเทศไทยได้รับประโยชน์อย่างยิ่งครับเพราะนะครับได้ รับความรู้ ประสบการณ์
ครับ
เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการตรวจเงินแผ่นดินที่สามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการตรวจเงินแผ่นดินได้
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยสตงไทยเนี่ยยังได้รับความไว้วางใจนะครับได้รับความเชื่อถือ จากองค์กรระหว่างประเทศทั้งสามองค์กรนี้เป็นอย่างยิ่ง อย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสมัชชาสตง เอเชียขึ้นที่ เชียงใหม่ นะครับ และนะครับในการประชุมสมัชชา ครั้งที่ สิบสาม ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
ครับ
ประเทศไทยก็ได้รับการเลือกตั้งเป็น มนตรีในคณะ มนตรีสตง เอเชีย
ครับ
นะซึ่งถือเป็นผู้บริหารของสตงเอเชีย นะครับและนะครับยังได้รับเกียรติให้จัดการประชุม คณะมนตรีสตงเอเชียขึ้นที่จังหวัด เชียงใหม่ในเดือนนี้ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก นะครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับ จะทำให้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยได้รับความเชื่อถือในเวทีของสตงโลกยิ่งขึ้นครับซึ่งรายละเอียดคงจะขอให้ท่านรองสลินนะครับเป็นผู้พูดคุยกับท่านผู้ชมครับ
ครับท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับการเป็นเจ้าภาพการประชุมสมัชชาของสตงเอเชียที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยในเดือนนี้
ค่ะ
รายละเอียดของการประชุมครั้งนี้มีความสำคัญยังไงครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนว่าการประชุม คณะมนตรีสตงเอเชียเนี่ยนะคะจัดขึ้นมาทุกปีค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ห้าสิบซึ่งเราได้รับเลือกให้เป็น ให้เป็นเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมแล้วเราก็เลือกจังหวัดเชียงใหม่เพราะเห็นว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็น มีภูมิประเทศที่สวยงามนะคะเราต้องการให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านเนี่ยมีความประทับใจแล้วก็อาจจะอยากกลับคืนมา เยือนประเทศไทยอีกในโอกาสต่อไปสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยนอกจากคณะมนตรีของสตงเอเชียสิบเอ็ดประเทศแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีคณะผู้สังเกตการณ์ที่มาจากประเทศแคนาดามาจากธนาคารโลกแล้วก็มาจาก สตงประเทศจีนนะคะรวมทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดสิบคนนะคะเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้สาระสำคัญของการประชุมเนี่ยโดยที่คณะมนตรีอโซไซเนี่ย คณะมนตรีสตงเอเชียเนี่ยนะคะมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายในการพัฒนา องค์กรตรวจสอบภาครัฐในภูมิภาคเอเชียทั้งหมดดังนั้นรายละเอียดการประชุมก็จะเป็นแผนการพัฒนา ภูมิภาคสตงภูมิภาคเอเชียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอบรมการสัมมนา
ครับ
หรือว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆที่เขาจะที่ ที่เขา คิดว่าจะมีประโยชน์สูงสุดต่อสตงเอเชียทั้งหมดนะคะในส่วนของสตงเราเองเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนแนวความคิดซึ่งเป็นนโยบายหลักของสตงไทยก็คือการตรวจสอบในเชิงรุกการตรวจสอบในเชิงป้องปรามเพื่อที่จะให้ซึ่งเป็นหัวข้อที่ทางสตงเนี่ย ให้ความสนใจเนื่องจากบทบาทของสตงเนี่ยอย่างที่ทราบกันก็คือเราตรวจสอบหลังจากที่มีการเบิกจ่ายเงินไปแล้วนะคะบางครั้งมันก็เกิดความเสียหายไปแล้วแต่ว่าการตรวจสอบในเชิงรุกกับในเชิงป้องปรามซึ่งเป็นนโยบายหลักของท่านคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินชุดนี้ค่ะเป็นการป้องกันก่อนที่ความเสียหายจะเกิดเราก็เลยมีความ คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะนำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในในครั้งนี้
เหมือนกับที่เราเข้าใจไงก็คือการป้องกันดีกว่าการปราบปราม
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเวทีสำคัญนอกเหนือจากการประชุมสตงในระดับสมัชชาแล้วเนี่ยทราบว่ามีการเสวนาในทางวิชาการด้วยนะครับท่านประธานกตงครับ
ครับมีการประชุมวิชาการนานาชาติ International Symposium
ครับ ครับ
ในหัวข้อ ความสำคัญของการเสริมสร้างระบบคุณธรรม แห่งชาติ
ครับ
ทำไมจัดหัวข้อนี้ขึ้นครับ ที่จัดหัวข้อนี้ขึ้นเนี่ยนะครับ เพราะว่าการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเนี่ย แม้จะมี กฎหมายมากเพียงใด แม้จะมีกฎหมายดีเพียงใด การ ทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่สามารถหมดไปได้ครับ ไม่ อาจจะลดลงได้ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ และประชาชน
ครับ
ในชาติ ขาดคุณธรรม
ครับ
คุณธรรมครับจะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันได้
ครับ
คุณธรรมคืออะไรครับ
ความดีงามยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ ถูกต้องครับคุณธรรมคือการยึดมั่น การยึดถือปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม
ครับ
มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ มีวินัย คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
และที่สำคัญก็คือมีหิหิริโอตตัปปะ คือมีความละอายต่อการทำความชั่ว
ครับ
เกรงกลัวต่อบาป นี่คือความหมายของคุณธรรมครับ ซึ่งคุณธรรมนี้นะครับ จะ เป็นปัจจัยสำคัญ ที่ขจัดปัญหา การทุจริตคอร์รัปชันได้ นะครับ
กำหนดเป็นหัวข้อสำคัญในการสัมมนาทางวิชาการนี้ด้วย
ครับใช่ครับเนี่ย องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ International Transparency ได้จัดอันดับประเทศที่มี ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน น้อยนะครับซึ่งประเทศ เดนมาร์กได้อันดับหนึ่ง
ครับ
ฟินแลนด์ได้อันดับสอง สวีเดนได้อันดับสาม
ครับ
ทำไมประเทศอันดับต้นๆนี้เนี่ย จึงมีการทุจริตคอร์รัปชันน้อย ทั้งที่ มีกฎหมายน้อยมากครับ
ผู้นำมีคุณธรรมประชาชนมีคุณธรรม
ถูกต้องครับเพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
ผู้นำประชาชน มีคุณธรรมครับเพราะฉะนั้นในหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับ นานาประเทศเนี่ย เห็นความสำคัญของการนำระบบคุณธรรมแห่งชาติเนี่ยมาใช้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
นะครับซึ่งคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินก็เห็นความสำคัญครับของการที่จะนำระบบคุณธรรมแห่งชาติเนี่ยมาใช้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
จึงได้มอบ ให้ทางสตงไทยนะครับ ของเราเนี่ยนะครับจัดการประชุมวิชาการนานาชาติขึ้นในครั้งนี้เพื่อหาองค์ความรู้ และวิธีการ ที่จะนำระบบคุณธรรมแห่งชาติมาใช้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทยครับ
ครับ
ซึ่งรายละเอียดนะครับคงจะต้องขอให้ท่านรองศิรินทร์เป็นผู้ ชี้แจงกับท่านผู้ชมครับ
ครับเชิญครับท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสำหรับงานสัมมนาวิชาการนานาชาติในครั้งนี้นะคะซึ่งสตง ไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เนื่องจากเราฉลองหนึ่งร้อยปีสตงนะคะ จะมีแขกที่เราเชิญมาทั้งหมดยี่สิบหกประเทศนะคะก็มาจากสตงด้วยแล้วก็องค์กรที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
มีความร่วมมือกันอยู่นะคะ รวมแล้วก็ยี่สิบหกประเทศรวมทั้งองค์กรที่เป็นเสาหลักในประเทศไทยของเสาหลักของระบบคุณธรรมในประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ
รวมทั้งสิ้นผู้เข้าร่วมประชุมก็จะมีประมาณสามร้อยคน
รัฐบาลไทยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วย
นะคะ ค่ะรัฐบาลไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะให้ความสำคัญมากนะคะ
ครับ
โดยท่านมอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามเป็นผู้เปิดงานในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ จะมีการกล่าวปาฐกถาพิเศษ จากผู้ว่าการสตงประเทศจีนคือพระท่านหลิวเจียอี้นะคะ
ครับ
ท่านก็จะมากล่าวถึงระบบคุณธรรมของประเทศจีนนะคะเป็นเวลาประมาณสี่สิบนาที ต่อจากนั้นในช่วงเช้าเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงที่มีความสำคัญเพราะมีการเสวนากลุ่ม
ครับ
ในระหว่างผอ.หรือว่าผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินของประเทศต่างๆนะคะรวมทั้งท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินของประเทศไทยก็คือท่านพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสในหัวข้อบทบาทของสตง
ครับ
ในการสร้างสังคมคุณธรรมนะคะ ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันก็จะเป็นการ แบ่งปันความรู้นะคะ ในเรื่องการก้าวเข้าสู่สังคมคุณธรรมซึ่งท่านประธานกรรมการตรวจเงินของเราก็คือท่านศาสตราจารย์พิเศษชัยสิทธิ์ราชูธรรมก็จะร่วมแบ่งปันความรู้จากประธานศาลบัญชีของฮังการีนะคะแล้วก็ท่านผู้แทนจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาแล้วก็ท่านผู้แทนจากหน่วยงานที่มี ที่มีที่มีความอิสระในการป้องกันการทุจริตประเทศฮ่องกงนะคะ
ครับ ครับ บทสรุปแล้วในเรื่องของประโยชน์ที่ประเทศไทยและคนไทยจะได้รับจากการเป็นเจ้าภาพจากประชุมสองเวทีสำคัญนี้คืออะไรครับท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับ
คือจริงๆแล้วนะคะนอกจากการสัมมนาวิชาการแล้วเนี่ยเรายังจะมีการเจรจานอกรอบหารือเกี่ยวกับความร่วมมือกับอีกหลายประเทศด้วยกันที่แสดงความจำนงเข้ามานะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน หรือว่าจากประเทศแคนาดาเองแล้วก็ประเทศเยอรมัน แล้วก็ประเทศลาว
ครับ
ดังนั้นในสิ่งที่ดิฉันคิดว่าสำคัญนอกจากวิชาการที่เราจะได้รับแล้วเนี่ยก็เป็นการ เสริมสร้างเครือข่ายที่มีความแข็งแกร่งในเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาการตรวจสอบภาครัฐในอนาคตค่ะ
ครับสุดท้ายครับท่านประธานกตงครับอยากให้พูดกับคนไทยในฐานะที่จะเป็นเจ้าภาพจัดประชุม เวทีสำคัญนานาชาติสองเวทีสำคัญที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับผมมีความเชื่อมั่นว่าการประชุมวิชาการนะครับนานาชาตินะครับในครั้งนี้นะครับ จะทำให้ ระบบคุณธรรม ซึ่งเป็นนามธรรมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นรูปธรรม นะครับสามารถที่จะนำมาใช้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับสตงนะครับขอยืนยันว่า จะใช้ระบบคุณธรรมแห่งชาตินี้ให้เป็นรูปธรรมนะครับเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นสังคมคุณธรรมครับ
ครับขอบคุณท่านประธานกตงและท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้รับฟังมาแล้วนะครับความสำคัญเกี่ยวกับที่มาที่ไปของการจัดประชุมเวทีนานาชาติสองเวทีนี้รวมทั้งประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับคนไทยทั้งประเทศรวมทั้งชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้เกียรติร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในครั้งนี้ด้วยรอยยิ้มนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยนะครับขอบคุณท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินครับท่านศาสตราจารย์พิเศษชัยสิทธิ์ตราชูธรรมและท่านศิรินทร์พันเกษมนะครับรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับขอบคุณมากครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ